สวัสดีครับ
สวัสดีคร บ และนี่ก็คือรายการกิ่งแก้วพิสดารวู
กิ่งแก้วพิสดารว้าวว้าวเย่เย่
้ ครับ ผมตั้มสปีดครับ ผู้ดำเนินรายการครับ
ครับผมมานะแมนครับผู้ดำเนินรายการครับกระผม
พี่แมนครับ EP นี้เป็น EP ที่สองของเราแล้ว
ใช่เลยขอรับคุณน้อง
แต่ว่าวันนี้พี่แมนจะพาผมมาสวนของใครเอ่ย
ไร่มันสำปะหลัง
สำปะหลัง
ใช่
อุ้ยส่วนตัวผมอะผมไม่เคยเห็นมันสำปะหลังแบบจริง ๆ เลยว่าหน้าตาเป็นยังไง เคยแต่ที่แบบว่า ที่ผมรู้นะ คือเขาเอามาทำเป็นแป้งมัน เอาไว้ทำพวกราดหน้าอะไรอย่างนี้ไหมใช่ไหมที่เขามาเป็นสำเร็จอ่าสำเร็จรูปแล้วที่เป็นผงๆโอ้
ใช่ ใช่ถูกต้อง ถูกต้องใช่ อันนั้นคือสำเร็จรูปแล้ว
วันนี้เราจะเห็นหัวมันจริงๆ
วันนี้เราจะเห็นหัวมันที่ใหญ่มาก ว้าว
แต่ผมงงอย่างหนึ่งพี่แมน ถ้าอย่างนั้นวันเนี้ยเมนูเราเราจะทำอะไรอะ
เมนูเราวันนี้ใช่ไหม ชื่อรายการก็บอกชัดเจนแล้ว กิ่งแก้วพิสดาร
ครับ
แกงจืด หัวมันสำปะหลัง
มันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะพี่แมน
กินได้กินได้เชื่อพี่น้องเชื่อพี่กินได้
อืม โอเค งั้นไปหาเจ้าของสวนดีกว่าพี่
ไป เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสวนกัน
โอเค ไปครับ let's go
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้าของไร่มันสำปะหลังเรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
แม่จ๋า แม่ชื่ออะไรแล้วแม่มีอ่าไร่มันสำปะหลังเนี่ย กี่ไร่ครับ
แม่ชื่อนางสะอาด พันทองค่ะ ทำมันสำปะหลังอยู่สิบกว่าไร่ค่ะ
อืม
อืม
แม่จ๋าคืออย่างนี้เมื่อกี้หนูคุยกับพี่แมนมา พี่แมนบอกว่ามันสำปะหลังเนี่ยสามารถไปทำแกงจืดได้ แม่ว่าทำได้จริงๆไหม
ก็ทำได้ค่ะ แต่โดยมากเขาไม่ค่อยนิยม
อืม
คือมันจะไปทำเป็นแป้งมากกว่า
อืมพี่แมนยังไงเนี่ยทำได้จริงเหรอพี่
แต่ถ้าทำก็ทำได้ค่ะ
อ๋อ
ทำเป็นอาหารได้จ้ะ
อืมครับ
อืม ชื่อรายการเราก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่ากิ่งแก้วพิสดารไม่มีอะไรที่รายการนี้ทำไม่ได้
โอเค คุณแม่ครับงั้นอย่างนี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวหนูสองคนละกัน ขออนุญาตไปเก็บมันสำปะหลังในไร่แม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวพวกหนูสองคนเนี่ยจะพยายามรังสรรค์เมนู เมนูอะไรดีพี่วันนี้ เราจะทำอะไรดี
ชื่อเมนู แกงจืดมันสำปะหลังใส่ไก่
โอ้คือคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนนะครับว่า มันสำปะหลังกับแกงจืดสำหรับผมตอนนี้คือ contrast กันมากๆ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันสำปะหลังอ่ะเขาเอาไว้ทำเกี่ยวกับพวกราดหน้าพวกแป้งอะไรพวกนี้แต่ว่าพี่แมนบอกว่าทำแกงจืดได้
แป้งใช่
โอ้น่าติดตาม เดี๋ยวยังไงคุณแม่รอชิมด้วยนะ
ค่ะ
โอเคครับ ถ้างั้นพี่แมน เราลุยกันเลยดีกว่า
ไปลุยเลย
โอเค ขอบคุณนะครับแม่
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันนะแม่นะโอเค
เดี๋ยวเจอกันแม่รอชิมตรงนี้นะครับ
จ้ะไปพี่แมน
โอเค let's go
เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ไร่มันสำปะหลังแล้ว พี่แมน
ครับ
ผมอ่ะไม่เคยเห็นไร่มันสำปะหลังมาก่อน ตรงเนี้ยคือลำต้นของมันสำปะหลังหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้องเนี่ย
โหเท่ากับว่าที่นี่ก็คืออุดมสมบูรณ์มากเลยใช่ไหมถึงได้แบบขึ้นสูงกว่าเหนือคนขนาดเนี้ยเหนือ
แน่นอน ปกติมันจะใช้เวลา 12 เดือนคือเขาเรียกชนขวบ
ครับ
แต่เนี่ยเพิ่งจะ 9 เดือน
โอ้โหเก้าเดือนได้ขนาดนี้โอ้สิบสองเดือนไม่ขึ้นไปถึงนู่นเลยอะพี่
หนูยอดตาลเปล
โหยอดตาลเหรอโอ้โห
โหเล่นกันเองซะแล้ว
เอาละเอาละครับ ตามที่อ่าพี่มานะแมนของเราแล้วครับ request เมนูวันนี้มาก็คือเมนูว่าอะไรนะพี่
แกงจืดมันสำปะหลังใส่ไก่
ผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้จริงไหม แต่ผมเชื่อมือพี่อยู่แล้ว จากเทปที่แล้วที่ทำ
แกงเขียวหวานหน่ออ้อยใส่ไก่
สุดยอดเลย ในฐานะ
ฐานะ
อ๋อที่พี่มีประสบเฮ้ย
ประสบการณ์
เอางี้พี่
ว่ามา
EP ที่แล้ว พี่เหนื่อยอีกแล้ว พี่เหนื่อยจริง
ใช่
ๆ ผมเข้าใจได้เลย
โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยถือตะกร้ามาอย่างดีสุดท้ายมันก็ส่งมีดมา
แต่ว่า แต่ EP เนี้ยพี่ request เรื่องเมนู
ได้
อือหือ
โอ้โห
จับมืออีกทีนะ
เออโอเค เป็นกันเองมากเยี่ยม
ใช่ อ่ะ
พูดเหมือนดีแต่มันทำเหมือนเดิมนะ
พี่ พี่เป็นพี่ใหญ่แห่งวงการปุ๋ย ทุกคนทั่วโลกเนี่ย เขารู้จักพี่กันหมด เพราะฉะนั้นพี่ต้องทำให้เกษตรกรทุกท่านที่เขารับชมเราอยู่เนี่ย ได้เห็นว่าการทำงานของคนขายปุ๋ยเนี่ย ไม่ได้มีดีแค่ขายปุ๋ยอย่างเดียว เราต้องทำงานจริงได้ด้วย เพราะฉะนั้นเชิญสู่บ้านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับพี่เชิญครับ
โอ้โหบ้าน AF
โอเค เดี๋ยวเราไปดูพี่แมนกันฮะ
เราต้องทำให้รู้ว่า ปุ๋ยก็ขายทำก็ทำได้ปากเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกมัน
อื้อหือสุดยอดลูกพี่ผม
เนี่ยมัน
เฉียบครับคุณผู้ชม เฉียบ
โอ้โห ใหญ่เลยขนาดนี้วะเนี่ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราไปเก็บหัวมันกันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมไปเก็บเหนื่อยมาก
ใช่ครับ
เหนื่อยจริง ๆ
โคตรเหนื่อยเลยครับ
ผมเหนื่อยจริง
ครับเหนื่อยมากครับตั้มเหนื่อยมากเลย
ๆใช่โหพี่ผมตะโกนเชียร์พี่ไม่หยุดเลยผมเหนื่อยเหนื่อยพี่วัตถุดิบอยู่ตรงหน้าแล้วที่พี่ request มา ขออีกทีหนึ่งเมนูอะไรนะ
แกงจืดไก่ใส่มันสำปะหลัง
อืมผมนึกหน้าตาไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไง อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลย พี่โซโล่เลย
อ่าตั้งไฟ
ระหว่างนี้ก็คือต้องรอน้ำเดือดไหมพี่
ใช่ครับ รอให้น้ำมาหูแป๊บหนึ่ง
ครับ
ส่วนผสมอย่างแรกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
อ่าหนึ่งช้อนโต๊ะอ่าโอเค เกลือนะ
เกลือ
ครับ อ่าใส่เกลือลงไป
ใส่ไป ซีสิวัต
ไม่ซีอิ๊ว
โอเค thank you ใส่ลงไป อันนี้
อันนี้เป็นซุปไก่แล้วกัน
ซุปไก่ก้อน
ซุปไก่ยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน
ใช่สำหรับแกงจืดโดยเฉพาะ
ใช่
สองก้อนก่อนครับบอบอสองก้อนบอบอ
สองก้อนอ่าสองก้อนก่อนนะ ใส่ไก่ลงไป
ขั้นตอนต่อไปใส่ไก่
ครับ
วัตถุดิบหลักครับ
ครับ เป็นมันนะ
อ่า เป็นมันครับ มันเลยละครับงานเนี้ย
มันที่เพิ่งขุดมาสดๆเนี่ย
ใช่
จริง ๆ แล้วเนี่ยเราไม่สามารถต้มในระยะเวลา
สั้นๆ
สั้นๆได้
ใช่
จริงๆจะต้องทำการต้มไว้ประมาณสัก 30นาทีหรือ 1 ชั่วโมงเนาะหรือเอาหรือจะเอาไปนึ่งก็ได้ เพื่อเอาไปทำอาหารต่อ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ใช่
แครอทใส่ลงไป
อาใส่ลงไป
ตอนนี้เดือดได้ที่แล้ว
ใช่
ใส่ตั้งโอลงไป
ได้
มับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
อืม
นะครับ แกงจืดมันสำปะหลังใส่ไก่
ครับ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร คุณแม่ครับ คุณแม่ลองชิมให้ผมหน่อย
แม่จ๋าก่อนที่แม่จะชิมอะหนูแอบบอกก่อนว่าตั้งแต่ทำเทปนี่คือเทปที่สองนะของเรา
ใช่ใช่
พวกหนูสองคนทำกันอะ ไม่เคยชิมเลยปรุงรสแบบสดๆกันเลยแม่ อาจจะ แต่เรามั่นใจอยู่แล้วอร่อยนี่
โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้ว
นะ
มามันแน่นอนอยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่าเพื่อไม่ให้แบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ให้คุณแม่เขาชิมคนเดียวเดี๋ยวเราชิมพร้อมกันสามคนเลยทีเดียว
ได้เลยไม่มีปัญหา
เนาะ อะและหนึ่งสองสาม
สองสาม Feel feel texture เหมือนเหมือนกินมัสมั่นไก่อะ
ใช่
คิดเหมือนกันไหม
ผมบอกก่อนว่าตัวผมเองอ่ะเป็นคนที่ชอบกินมัสมั่นไก่มาก ตัวมันที่อยู่ในมัสมั่นไก่อ่ะผมชอบแบบนั้น แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันสำปะหลังมาอยู่กับแกงจืด เหมือนเลย อร่อยด้วย
เนาะ เป็นไงครับแม่ใช้ได้ไหมครับ
ถ้าคนเคยกินแกงเลียงมันเทศ
ครับ
กับมันสำปะหลัง ต้มจืดใส่ไก่ จะคล้ายกันแต่นี่จะมันกว่า
ใช่
สรุปคืออร่อยใช่ไหมแม่
จะมันกว่ามันเทศ
ครับ อร่อยไหมครับแม่
ที่สอง อร่อยค่ะ
ผ่านภารกิจเราสำเร็จถือว่าเอามันสำปะหลังเนี่ยมาทำเป็นอาหาร
ใช่
คาวด้วยซ้ำและคุณแม่
ใช่
ใช่
ชอบ และอร่อยด้วยนะแม่เนาะแม่ครับงั้นหนูขอถามอย่างนี้หน่อยขอถามเคล็ดลับของแม่หน่อยว่าทำไมมันสำปะหลังที่ไร่ของคุณแม่เนี่ยเขาเรียกว่านะเง่าใหญ่ขนาดนี้ มีเคล็ดลับอะไรบ้างครับแม่
ไม่ใช่แล้วมันก็ง่าย ๆ ก็ทำส่วนมาก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
ทำมาเป็นพืชเศรษฐกิจมาเจ็ดสิบกว่าปีก็ทำทุกปี แต่ก็ไม่เคยเจอที่ว่าจะดกขนาดนี้
อื
ครับ
อ่าไม่เคยเจอที่ว่าดกขนาดนี้แล้วอีกหนึ่งยายอยู่คนเดียว
ม
ครับ
ยายอยู่คนเดียวแล้วทำมันสำปะหลังสิบกว่าไร่
อืม
ตั้งกระปุกยันผลผลิตออกมาตอนเนี้ย เง่าหนึ่งเกือบยี่สิบโล
โอ้
ก็
โอ้
เยอะมาก
คือไม่มีน้ำฉีดกิ่งแก้วไปแค่สองครั้ง
เดี๋ยวนะแม่
ปุ๋ยไม่ได้ใส่
หมายความว่าที่แม่ปลูกไปเนี่ย คือไม่มีน้ำไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำเลยค่ะ
แต่แม่บอกว่าแม่ฉีดกิ่งแก้วไป
สองครั้ง
สองครั้ง
ตอนแค่หัวเข่าครั้งหนึ่งแล้วก็มาฉีดตอนท่วมหัวครั้งหนึ่งก็เลยทิ้งเลย
อืม
เพราะอยู่คนเดียว เพราะไม่ได้มีลูกน้องประจำก็เลยปล่อยพอที่มันว่างก็เลยปลูกทิ้งทิ้งไว้ ก็ไม่รู้ว่า ไม่นึกว่าจะได้ผลดีกันขนาดนี้
อ๋อ เท่ากับว่านี่คือเคล็ดลับของคุณแม่นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ฉีดแค่สองครั้งได้เง่าต้องยี่สิบโล ไม่ธรรมดา
ก็ทำมาก็หลายสิบปีแล้วก็ไม่เคยเจอแบบนี้
แม่กิ่งแก้วที่แม่ฉีดเนี่ยตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยที่มันแม่เง่าหนึ่งกับยี่สิบโลเนี่ยแม่ใช้สูตรไหนฉีดอยู่
งวดแรกใช้ใช้สูตรหนึ่ง
ครับ
สูตรหนึ่ง
ค่ะแล้วมางวดที่สองนี่ใช้สูตรสอง
โอ
โอ้ใช้ส้องสูตรเลย
ค่ะ
เท่ากับว่าใช้สองสูตรเลย แล้วฉีดแค่สองครั้งเอง
ใช่แล้วก็น้อยมาก
โอ้โห
ฉีดน้อยมาก
โอ้
สุดยอดเลยครับแม่ ไม่น่าเชื่อ คือผมกำลังจะบอกว่าผมเองไม่ใช่ลูกชาวสวนเนาะแต่ผมค่อนข้างตกใจว่า พอผมไปลงพื้นที่แล้วเห็นอ่าไร่มันสำปะหลังเนี่ย แล้วเห็นพี่แมนขุดขึ้นมา เง่าใหญ่มากหัวใหญ่มาก
ผมมันใหญ่มากครับ ใหญ่มาก
ยี่สิบโลสามสิบโลนี่คือถึงแน่นอน
ถึง
แบกหนึ่งคนนี่คือหลังแอ่นแน่ๆ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยครับแม่แล้วแม่แล้วแม่ปลูกคนเดียวด้วยคือประเด็นอะ
แล้วหัวดก ว้าว โอเคครับท่านท่านผู้ชมครับ อย่างที่ป้าอาจเล่าให้ฟังเลยครับ ทำไร่ทำสวนมาจนป่านนี้ป้าเจ็ดสิบกว่าแล้ว ซึ่งมีประสบการณ์ในการทำไร่ทำสวนหกสิบถึงเจ็ดสิบปี วันนี้ป้าอาจฉีดกิ่งแก้วสูตรหนึ่งและสูตรสองเที่ยวละหนึ่งครั้ง
อืม
ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ เกือบเท่าตัวเลย จากที่แกเล่าให้ฟังชัดเจนเลย คือไม่เคยได้ผลผลิตขนาดนี้ แต่ตั้งแต่ฉีดกิ่งแก้วสูตรหนึ่งและสูตรสองผลผลิตเพิ่มขึ้น
อืม
มันหัวใหญ่ขึ้น มันเปอร์เซ็นต์แป้งดีมากขึ้น มันดกมากขึ้น
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่อยากมีผลผลิตเหมือนของคุณแม่สะอาดเนี่ย ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทางรายการนะครับ ที่เอ่อช่องทางที่เราขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือรายการกิ่งแก้วพิสดารนะครับ ทางทีมงานเนี่ยจะยินดีตอบทุกคำถาม แล้วก็รวมถึงการลงพื้นที่เข้าไปให้คำปรึกษาด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ถูกต้องเลย
ซึ่งมีแน่นอนก็ยังไงถ้าสนใจติดต่อมา และที่สำคัญฮะ product ที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้ตอบโจทย์คุณแม่ได้ดีมากๆ คุณแม่วันนี้มาพูดกับเราเอง แล้วก็รวมถึงเอ่อผลผลิตที่เราได้รับประทานเนาะยืนยันอีกหนึ่งครั้งครับว่าเอ่อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไร้สารพิษแน่นอน ไร้สารเคมีด้วยที่สำคัญ ใช้แล้วพวกผมสองคนและคุณแม่สะอาดสามารถรับประทานได้
ใช่
ผลผลิตรับประทานได้หายห่วง
ใช่ครับอยู่ตรงหน้านี่เลยชัดเจนมาก
โอเคครับ พี่แมนครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ส่วน EP หน้าเราจะไปไร่ไปสวนที่ไหนนะครับ น้องตั้ม
ยังไงก็รอติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวส่วนวันนี้ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่สะอาดมากๆครับ ที่เอื้อเฟื้อพวกผม
เฟื้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้พวกผมได้ไปขุดมันกันนะ มาทำอาหารจริงกันวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ โอเคพี่แมน วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวยังไงฝากคุณผู้ชมติดตาม EP หน้าด้วยแล้วกันครับ แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของรายการ ยังไงก็ฝากติดตามรายการไปด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดี
คุณแม่สวัสดี
สวัสดีค่
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ะสวัสดีค่ะ
มาสะอาดมากครับ
แม่จ๋ากินต่อดีกว่า
ยูฮู
อร่อยกำลังอร่อย
จะรออะไร
ผมว่า ใช่พี่แม่แต่อร่อยจริง
แม่เอาไหมแม่แม่แม่เอาอีกนะ
แต่อร่อยจริง
อ่าให้แม่ให้แม่อีกให้แม่อีกเออ
อร่อยจริง